สวัสดีแฟนเพจ FastClick ทุกท่านนะคะ วันนี้ แอดมินนะคะก็จะมีเทคนิคนะในการติดต่อ Facebook ผ่านทาง โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วเวลาเราเกิดปัญหา นะคะเรื่องของบัญชีโฆษณาถูกปิด เพจเรามีปัญหาโพสต์ไม่ได้นะคะ หรือปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในเชิงเทคนิคหรือ อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะมักจะติดต่อนะคะผ่านทาง ติดต่อไปยัง Facebook นะคะผ่านทาง ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง สมมุติว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ข้างนอกแล้วเราต้องการติดต่อเลย เราไม่ได้พกคอมพิวเตอร์ไปด้วย เราจะทำยังไงล่ะงั้นวันนี้เรามีเทคนิคนะคะง่ายๆนะคะด้วยวิธีการแชทหา Facebook ผ่านโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็เข้ามาที่ หน้า โปรไฟล์ปกติของเราเลยนะคะ แล้วก็กดที่ตัวค้นหานะคะตัว search แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook Business Support นะคะอันนี้แอดมินพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะกดเข้าไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะพอเข้ามาถึงในหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเพจของทาง Facebook Business Support นั่นเอง ดังนั้นนะคะเราก็จะเจอปุ่มสีฟ้าด้านหน้าโอ้ใหญ่ตางาเลยนะคะ ก็คือกด Contact หรือว่าติดต่อเขานั่นเองนะเราเลือกตัวนี้ ก็จะพาเข้ามาที่ยังหน้าเพจนี้นะคะ วิธีการนะคะเราเลื่อนลงไปจนสุดเลยค่ะ ด้านท้ายเลย ด้านท้ายๆเลยนะแล้วก็สังเกตคำว่า Advertiser Help Center นะคะที่อยู่ด้านล่างจากตัว Event นั่นเองนะกดตรงนี้เข้าไป พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพา มายังหน้าที่เราจะสามารถติดต่อ นะ Facebook ผ่านตัวโทรศัพท์มือถือของเราได้แล้วนั่นเองนะเราเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะเราจะเจอปุ่มสีฟ้าๆนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือตัว Get Start นั่นเองนะคะ ก็คือเราเลือกวิธีการติดต่อ แบบอื่นนอกเหนือจากที่เขามีไว้ข้างบนนั่นเองนั่นแหละอันนี้เรากดเข้าไปง่าย ๆเลย พอกดเข้าไปปุ๊บนะคะเขาถามว่า เราอยากจะติดต่อเราใช่ผู้ ลงโฆษณาใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราบอกว่าจะเรา get support ไปเลยตรงปุ่มสีฟ้าปุ๊บจะขึ้นปุ่มแชทขึ้นมาแบบนี้แล้ว นะคะ สำหรับบางท่านนะที่ยังไม่ขึ้นปุ่มแชทก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะยังไม่เคยลงโฆษณามาก่อนนะคะเป็นบัญชีที่เปิดขึ้นมาใหม่ หรือ ก็เริ่มลงโฆษณาไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังลงจำนวนเงินไม่เยอะฟังก์ชันนี้อาจจะยังไม่ขึ้นก็อาจจะขึ้นเป็นให้ ส่งเป็นเรื่องของตัวอีเมลเข้าไปแทนนะคะ เพื่อติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ Facebook แต่นี่ของทางแอดมินก็ขึ้นตัวแชทเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็กดเข้าไปที่แชทหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ข้อมูล ใส่ชื่อนามสกุลของเรา เบอร์โทรติดต่อของเรานะคะ แล้วก็อีเมลนะของเราหลังจากนั้นเราก็ติ๊กไปนะคะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ ตัว Account ID พอกดตึ๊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 ดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่ม Start Chat พอเราหลังจากที่เรากด Start Chat แล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็รอค่ะ รอเจ้าหน้าที่ Facebook เนี่ย มาคุยกับเรานะระยะเวลาในการรออาจจะเร็วหรือช้านะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าณเวลานั้นเจ้าหน้าที่เขา เต็มหรือเปล่าหรือยังไงนะคะแอดมินเคยรอนานสูงสุด ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็ปล่อยหน้าทิ้งไว้อย่างนั้นเลย นะคะ แต่พอดีว่าวันนั้นแอดมินก็นั่งอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ ก็เลยไม่ได้ รีบร้อนอะไรนะคะ ก็ วิธีการนะคะแชทผ่านทาง โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองเพียงไม่กี่คลิกเองนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อคุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าชื่นชอบนะก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เป็นกำลังใจของแอดมินด้วย แล้วก็ฝากติดตามนะคะเพจ FastClick ของเรานะคะ เราก็จะมีทริคนะคะ มี ข้อมูลดีๆนะคะ มาแนะนำกันนะคะ ที่เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ฉะนั้นวันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ